โอ้ยเก๋ขาแกไม่เป็นปุ๊บประเดี๋ยว
ครับผมมาเบิ่งต่อกันครับ
ว่าเป็นต้นเดียวเสด็จเนี่ยแม่น้อง
หมอลำเสียงวิหค
ว่าแม่ตาบ่ดีบ่
เดี๋ยวให้เบิ่งจน
เอาไหมเอาไหมโลกมี มี
ออกฉากครับจนตุ้ยพู้นล่ะครับ
มาเนี่ย อีหอนหนอนน้อย
ดอกจากนี้มีหนอนน้อย
ตายแล้ว
หยุด
หนอนลอยกับหนอนลอยเขาฟ้า
สุภาเนี่ยแม่นอนนอนยืดเสียมาไปทั่วถึงเดี๋ยวนี้ไหม
ใส่มึงดู
นี่เดี๋ยวโลกมันมี
โอ้ย
อย่าเถียงหมอ อย่าเถียงหมอนะหมอเรียนมากหมอรู้ดี
หมอ
นั่งดีๆอย่าเถียงอย่าปากอย่าติ่ง
กูว่าสุดเลยเนาะ
นอนนกอีกช่ำเมีย
มี มาเนี่ยล่าสุดมีหอดข้าวมันหยิบ
อีหยังก่อน
ข้าวมันหยิบ
เข้ามาหยิบ
แมน
เอาคือสิ่งที่เข้ามาหยิบมาไปทั่วเธอเดี๋ยวนี้ไหมห่วย
สีที่ไหนเดี๋ยวนี้น่ะ
สีดำๆนะท่าน
ใส่ ใส่
ก็มึง
ยัง บ่บ่เป็นเข้ามาหยิบ
มันหยัง
หมอยหลวง
ตายแล้ว
หวยไม่หลวงหลวงนี่หวยช่วยด้วยช่วยด้วย
จะได้ยังยานหมอยแดงเลย
น้องยิง น้องยิง
แม่ค่ะองค์หญิง
จัดการน้องเขามีอย่าลงไปอย่างนี้
องค์หญิงเลยค่ะมานี่เลยค่ะมอมฉันน่ะนะไม่เคยบอกเคยสอนจะเธอแต่แม่องค์หญิง
ไม่หยัง
ใคร
ห้ามนั่นน่ะเออคือสิเหลียใจข้างแถว
โอ้ยมาเหี้ยกันแต่เนาะ
มันมันไม่แล้วเดี๋ยวจะเบค่ะองค์หญิงมันหักมันแล้วไม่แห้งเพค่ะ
นั่น
สักว่าแม่น้องหญิงเนาะจะมาปล่อยให้หลุดมือไปเลยทีเดียวชน
วันนี้บัดนี้
บอกมาแล้วเสี่ยวทองหน่อย ว่าเราจับมาเนี่ยสบายสบายสบาย
อีผากกินข้อมึงเอ้ยแห่งเขาแห่งกิเลสตัณหาหลายเนาะบัดใดเนาะแทนที่สิบอกองค์หญิงไปในทางที่ดีแล้วมาเอวสันกว่ามันขีดใกล้โก
ว่าเป็นดวงต้นยิ้วตัวยุวัดอโลด
จัดการผู้จง
องค์หญิงเพคะไข่หำนั่นมันบ่แม่นแนวบิดนะเพคะองค์หญิงหากแต่ไข่หำนั่นมันละแม่นแนวโอ้ นะเพคะ
เอาอีกแล้ว
ใส่เมื่อใครได้ไปบินหำเขาเด้มามึงดู
ตีรถ
ข้างนี้บ่แม่น
ปากถิ่มเลย
ดมมือกระดาหอมบ่
โอ้ย อีโลกจิตมึงไงเนาะ
ไข่หำหยังว่าไม่กินบัดท่านเนา
องค์หญิงเพคะ น้องไฟน่ะผิดหวังในตนน้องหญิงและน้องจงเนื้อเกิดเลยเพคะ
สั่งสอนด้วยน้องไฟ
นี่ขนาดที่ใกล้ชิดย่าพ่อย่าแม่บ่ซึมซับศีลธรรมบ่ซึมซับไปความดีความงามจากย่าพ่อย่าแม่เลยเพคะองค์หญิง
แม่น
ฟังน้องไฟไหมคะองค์หญิง
แทนที่สิบอกกันในทางที่ดีเดี๋ยวนี้น้องไฟน่ะเข้าใจว่าองค์หญิงยานเจ็บก็ต้องยานเจ็บนะเพคะลูกผู้หญิงทุกคนเกิดมาในโลกนี้ต้องผ่านจุดจุดนี้คือกันหมดทุกคน น้องเนี่ยกับผ่านมาคือกันเพคะ
สอนศีลธรรม
ข้าเท่าเกิดมาเจ็บซะน้อยเจ็บซะน้อยในบ้านแห่งเจ็บ
ศีลธรรม
หายใจโล่งๆตั้งใจเฮ็ดใจยิ่งใหญ่สู่กันเลยเพคะ
ใจไงไหมคะองค์หญิง
ศีล
ตั้งทางรับอย่างเดียว
ตั้งท่าไหมคะ
เพราะมันผู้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 มาพวกไปนิดเดียวเดียวเท่านั้น
หูปากอยู่น้องไฟ น้ำจะอ่านคือกัน
โอเคค่ะ
แล้วบอกว่าบ่มักก็คือบ่มักทุน สะเบาได้แล้วเข้าใจบ่ น้องหญิง
เพคะ
เข้าใจที่น้องเรานะ
เพิ่นบ่มา
แม่น้องรักบ้านจ้าเอ๊ะค่ะองค์
เอลสปริงบุญยิ่งจะมาแหนบ
ลูกผู้หญิงแต่มีผัว จังสิดีไปได้ หัวหักเพราะใจของพ่อแม่เนาะเจ้าเนาะ นอนน้ำกันมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่พ่อแม่
เราก็แต่อยากหัวกระดอนเนาะสู
เสือน้องยิงแล้ว เพิ่นจะมีลูกเต่ามาแทนเสือสืบสกุล
หมอหลวงเราล่ำมวนเนาะ
พระธิดาจะว่าบุญคำคุณละบะไทยหมอ
จากไปเลยไหมน้อง
ยังว่าเราบ่มักเขานี่น้องยิง
โอดเอาเพคะองค์หญิง
คนเอาได้อยุติแนวจังสี่แหม
อีกจักสองสามวันจังสิดีไปได้
กอดกันล้อมออม
พระองค์ พระองค์ไม่ใช่ค่ะอะไร เสี่ยวไหมครับ
เรียง เมื่อก่อนนอนหลับ
เสี่ยวครับ
โอ้ย
เมื่อก่อนตึงจังหวัดนะพี่พี่
เครียดเครียดไปตีกูเจ้ามาได้ไป งานขึ้นไปเลยห่างกว่า
ไปเลยพี่
เอาแท้
เอาแท้
ไป
ตึงมันตึงชึ่งเลยนะ
เป็นแม่ไม่จะมารับผิดชอบหน้าที่แต่ของการเราเรียน
ตึงตึงตึง อืมแล้วไปไหน
ไปเหยียบใช่ไหมกันอ่ะ
ไปไหน เหยียบแห้ง ตึง
ตึ้ง เอื้อ พอจ้างแม่มาเหรอเมื่อก่อนกูจะจ้างพระเอกเขียดนี่หรอ
ถือไว้
ว่าจะได้จ้าที่ลา
โอ้ยท่านว่ายังอยู่
ให้ตามใจพระองค์เจ้า เหนือหัวเสด็จพ่อ
ก็เป็นย้อนเสด็จพ่อบังคับให้เขานั่นล่ะ
เขียดเขียดเอาไว้นะเขียดเด้อ จังสิบ่เด้อรอดตึงเด้อเด้าตึงตึงเลยเด้อ
เออจะไปแกล้งเขาครับแม่
จังสิบ่เด้อรอด เมืองมา เสียสมเด็จ
ไม่อย่างน้องจงอ่าง
ไม่ยังบาดเพคะ
นิสัย
พระองค์
ซึ่งคือมอง
พระองค์ เป็นจังไหน
พระองค์พะยะค่ะ
ไม่ยัง
เสี่ยวไหมคะ
อยากรีสู้มากเลยครับ
จังไหนเพราะว่าอยากรีสู้
เอาก็อยากรีสู้เนาะกูเทียกูว่าจังไหนอีกนะ
องค์หญิงไหมคะ
แม่นยังอีกน้องจงอ่าง
อามาเขตตึงถึงมองบ่เพคะ
อีกจังเลยกระเทือก
อุ้ยตรงไหนหรอมาโดนตรงไหนหรอ
โอ้ยเนาะ
เอา เป็นจังไหนล่ะเรื่องกองของเฮา ฮะ
เสียแล้ว
บ่ไปละปวดที่บ่
โอ้ยคือครับแต่อาจารย์มอดพ่อพ่อสิพ่อได้กับพ่อเด้ออาจารย์เด้อ ขึ้นห้านเด้อบัดมามาอาจารย์มา ขึ้นมาแล้วเร็ว พวกไอ้สิเต้ยนี่
เขตตีมันถึงแม่ตีมันถึงหัวหน้าเด้อ
นั่น
เออเจออาจารย์อูเนี่ยมานี่เด้อ
เอ๊ะเจอของแท้ว่าบัดนี่
ว่าจ้ะ
เอาพออูมาแล้ว
โอ้
ถ้าพอ ถ้าพอไหวปะเนี่ย พ่อโอ้
เจ้าเป็นบ้าเนี่ยเจ้าที่มาชักว่าวตีซี่ตีหาอาจารย์มอด
เราไม่ได้ไปชัก้ว่าว
โอ ย
เราไปขี่ครับ
โอ้ยเนาะ ปวดผู้บอกผู้บอกแตนมาพี่น้องทันเต้ยนั่นนะ
โอ้ยไปลองไปวะนะ แล้วก็ลงไปซักน้ำเรา
อ่ะ ครับกับเป็นมุกครับ
โอเค
จ๋า
หลวงพ่อพี่น่ะ เห็นพระเปิดยอมมาหาองค์หญิงมานี่เกี่ยวได้เพียงผู้เดียวเด้ บ่เคยหาผู้หญิงคนไหนครับวันนี้มาก่อนเที่ยว
ผู้ชายอย่ามาปากหวานแท้แม่
ผู้นี้ก็ได้ความหวังว่า
เป็นพยานเด้อแม่เด้อ
สิขอกินนมจากกองสองกองในสันนี้เดี๋ยวนี้แหละมีบอสได้สนาคา
หอดสามกวางบ่นะ
โอ้แม่ดอกรันทมมารู้ไหมลาคงละเม็ดหนึ่งกงกงเคยจับอกจับเด้ จับเช้าจับเย็นที่เคยจับเล่ที่เคยจับอก นกไม่นกเคยอกเคยเล่นนกไม่นกเคยอกเคยเล่นตั้งแต่เปลี่ยนเป็นหน่อยแม่หมอแม่น้องเป็นน้ำแต่ฟังแม่ละฟังนกออกให้อกแม่น่ะจุกนกออกมาบอกย้ำระบอดแม่ผู้ลูกเสียหูเป็นตะกิ้วย้ำลงแม่เอาเต่าเต่าเธออยู่เธอดึงเต่าเต่าเธอติ๊กติ๊กเต่าเต่าติ๊ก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 เอ็งก็เพิ่งจะถึงย้ำเก่าเกิดย้ำเต่าย้ำมาย้ำแดงแม่มาแม่ที่เศร้าอีหันบางเกี่ยวยังแม่ของเสียงลงบางกระองค์มันยังให้รู้ตาปูจ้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 า
โอ้ ว้าว
โอ้ย
พูดได้ปะเนี่ย ยาย
โอ้ย ไหมปากโลก ปากติโถ
แม่
แม่เบิ่งสิ ดูหน้าเลยพี่
เอีย
เออเออว่าดีแล้วเหรอฮะ
มันบวชแล้วตอนนี้นกว่า
ว่าท่านปูดว่าท่านปูด
มันเบิดอายุไหมเอีย
ว่าท่านเหมือน
สู้ยุติ
สู้
เอาจะไปสู้ก็มามาเสกเมื่อสักวันไปสักวันสักวันจะมาหาคอย
จังสัน
อุ้ย
ลองเบิ่งเอาเบ็ดจ้าเบ็ดจ้าเบ็ดจ้าโอ้ปูดปูด
แก้ว
อย่าไป
จ้าปูดจ้าปูดจ้าปูดปูดจ้าปูดจ้าปูดจ้าปูดทั้งบัดโดนมือเล่นหัวนมบาง
ว่าไงล่ะ
กระอก
มันแบบหัวสีซอย
บางกระอก บางกระโดด บางกระ
โอ้ยเอาเถอะ
เพียงอีกสีสี นมเป็นสิ่งบำรุงร่างกายบ่ได้กิน บายซื่อๆก็มีแห้งตัวองค์หญิง
โอ้ย ไปจัง
แน่นังเอ้ยพี่นังเอ้ยนิสัยเราละพี่นังเอ้ยนิสัยเราละแค่กันว่าอายุหลายคนยังบ่ อยากหลุดลุกอยู่เห็นแล้วรู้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 เห็นแล้วรู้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 เห็นแล้วรู้รู้รู้
ตายแล้วบ่องค์หญิง
เห็นแล้วรู้อยากจองอยากหมายมองน้ำไหลมันไหลมันเยยปากไอ้เนยในอกคนดีเดี๋ยวนี้พี่ดูแต่นกกองเป็นนกกองของน้ำมันเลยรถเฉยเฉยจืดจืดจางจางรถเฉยเฉยจืดจืดจางจางบอกเคยตั้งรถของลูกแม่ใช่แน่แม่ไอ้บอยังใช่แน่แม่ไอ้บอยังอกจากข้างสิบอว่าดอกสิมาบอกให้ผู้ใดได้ยินสิขอกินแล้วผู้เดียวเท่านี้จงมาจงเทวาการุณากับบุญตัวไอ้สาธุ
ผู้เดียวเด้อ
สาธุ
ไหวกันแล้ว ไหวกันแล้วไหวกันแล้วมาสั่นสิ
สาธุ
อุ้ยมันคือไก่แม่กับไก่เถือกเดี๋ยวบาด
สาธุ ตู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  โอ้แม่ดอกลันทุ่งรู้ไม่ตาคงละเม็ดหนึ่งคงคงให้จับองจับเพลง จับเช้าจับเย็นเมื่อกี้นี้เองเพื่อนเล่นกับลุง
กอดแล้วว่าแต่
แต่งแล้วจะตัวเขาจะกอดเนาะ แต่งแล้วตัวนี่
โอ๊ยคนอย่างไม่ขี้ดื้อแต่แม่โอ้
อย่าเหยียบสนเขา
น้องโดนพี่กอดดมพี่กอดก็เกิดความลำ เดินคอยกลับกลับจากสองเราด้วยกันสองคน ที่จะมาดอกไม้ ที่ศาลาข้างทางรถยนต์นั่งคุยกันอยู่สองคน น้องก็โดนพี่กอดตีตีแก้ตัวด้วยคำซึ้งใจ ขออภัยถ้อยคำสัญญา รำพันต่างๆนานาเมื่อพร้อมจะมาขอแต่งทันที
เบิ่งไปเรื่อยครับนี่เบิ่งแล้วเพลินนะครับนี่
ขอ เพียงได้กอดเพียงได้กอดสักหน่อยคืนนี้
การแสดงเขานี่สุดยอดครับ โดยเฉพาะ
ลงไว้วางใจพี่เย็นเย็นที่ดมที่ก็เย็น
พระเอกนกนะครับ entertain ได้ดี
เต็มใจให้แค่นี้ใจสั่นใจยังคงต้องเชื่ออายใจจะมาเกิดแต่งงานกอดมือนั่งมือไว้ก็มาหาส่วนของมีราคาแล้วค่อยฟังว่ากันโอ้ใจเยือน หัวใจเริ่มง่ายจริงน้องกอดแล้วไม่รอ ไม่รอไม่มาขอแต่ เนื้อเรียนกล่าวงานจงอย่าที่แพ้แพ้แพ้ ได้กอดไปแล้วลืมคำว่าแต่ง ที่แสดงว่าฉันยังทำได้เสียที่ใจก็มากับพี่เสื้อจังได้ จังได้ยอมอายโซแล้วกอดน้องแล้วจังเป็นคนทำเจยทำต้องเป็นเลยเลิกปานบอกเคย ใจก็ได้ชม เลิกอกพี่ก็ได้มา
ร้องยัดเตียงเลยครับ
ก็ได้ชอบเลิกผมพี่ก็ได้มาแก้มเนียนพี่ก็ได้จับเอวกระชับเข้าไปกอดแนบกายไม่รักหรือจะยอมไม่ได้ ไม่รักหรือจะยอมไม่ได้ดูหรือใจอายก็มาใหญ่ดีเสียงที่จอยของเพลงหลักทางขึ้นในดาวจำปา จำปาน้ำตาหย่อยอยู่บอนเสาคิดหอดเจ้าผู้เคยป้อนเบอร์บายก่อนละลืมตอนท้าย สร้างเหตุเป็นแค่น้อย ไหลก็ได้ชม เลิศผมที่ก็ได้มา ไหลก็ได้ชม เลิศผมที่ก็ได้มาแก้มเนียนที่ก็ได้จับเอวกระชับเข้าไปกอดแนบกายไม่รักหรือจะยอมไม่ได้ ไม่รักหรือจะยอมไม่ได้ดูหรือใจอายบอกมาใหญ่ เสียงนี้จอยของเพลงลำพาขึ้นในดาวจำปา จำปาน้ำตาหย่อยอยู่บ่อเช้าคิดหอดเจ้าผู้เคยป้อนเบอร์บายก่อนจะลืมตอนท้าย สร้างเหตุเป็น แค่น้อย
ไอ้สาวเอลสปริงคุณยิ่งดวงพยอมครับ
อ่ะคลิปนี้ครับฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ
มาไม่เสียนะคุณแม่เนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องคุณหรรษาพาเลาะครับ
ฉันเป็นคนรอตั้งแต่พศเดิมเดิมไม่เคยคนเติมสม
สวัสดีครับ